สวัสดีครับ พี่น้องผู้ติดตาม ช่องน้องเศรษฐีพารวยครับผม บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อครับมื้อนี้ครับ พามาเบิ่งครับผมน้องเศรษฐีนะครับ บ่ได้ออกจากคอกหลายมื้อครับผมฝนตกนะครับเกี่ยวหญ้าให้กินเอา หาหญ้าให้กินครับผม น้องเศรษฐีพารวย ไปเบิ่งแม่แม่ใหญ่ครับผม แม่ใหญ่ ใกล้คลอด ใกล้คลอด สังเกตเบิ่งเบิ่งนมเพิ่นครับผม สังเกตเบิ่งนมเพิ่น อวัยวะเพิ่นนะครับอวัยวะเพศ เริ่มจะแดงครับผมแดงบวมนะครับ นมเพิ่นก็เริ่มจะไข่ขึ้น นมเริ่มไข่ขึ้น บ่เกิน บ่เกินสิ้นเดือนหรอกครับนี่ อีกบ่กี่มื้อก็คลอดละ แม่ใหญ่ ตัวใหญ่ครับผมท้องใหญ่ กินหญ้าดี ลูกที่สามของเพิ่น มันแต่งัวเถิกลูกเพิ่น บ่ได้งัวแม่พอเดือ ตัวทั้งในน้องเศรษฐีครับผมตัวนั้น มีอีกตัวหนึ่งนะครับ ซื้อออก ซื้อเขาขายออกครับผม ซื้อมาขายไป ตัวนี้เพิ่นก็ ไก่ขอดพามาเบิง สูงใหญ่ดีอยู่แม่มัน บ่เกินสิ้นเดือนแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวจะพามาเบิงถ้าเพิ่นคลอดนะครับ ตัวนี้ก็แม่แม่สาวน้อย ตัวนี้น้องเศรษฐีนะครับผสมแล้ว ผสมแล้ว สังเกต งัวงัวงัวสาวเด้อครับผม มีคนถามมานะครับมีพี่น้องเพิ่นถามมา น้ำเมือกมันออก นะครับแต่เพิ่นก็บ่ได้บอกว่าออกตอนตอนใดนะครับ ออกตอนผสมเสร็จ แล้วหรือว่าบ่ทันได้ผสมนะเพิ่นก็บ่ได้ว่า น้ำเมือกออกนี่มันก็ ถ้าว่าเป็นสัตว์มันเป็นมันเป็นเป็นหลายแบบ เป็นหลายแบบผมจะบอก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 ข้อแตกต่างระหว่างตัวนี้นะครับตัวแม่ใหญ่นี่ที่จะคลอดเนี่ยครับ กับน้องเศรษฐีนี่ น้องเศรษฐีนี่เป็นสัตว์ น้ำเมือกบ่ออกครับน้ำเมือกบ่ออก ถึงออกออกบ่หลาย ออกนิดนิดเดียวนะครับเพราะให้หูติดดากเพิ่นนะ ออกบ่หลาย แต่ที่เพิ่นแสดงอาการคักๆก็คือเพิ่นฮ้อง เพิ่นฮ้อง บ่อยู่นิ่งว่าซั่นกระวนกระวายแล่นนะครับขึ้นโคมตัวนั้นตัวนี้นะครับเอาออกไปไปทุ่งนานะ ขึ้นโคมตัวนั้นตัวนี้ฮ้องนะครับหญ้าบ่กิน น้ำบ่กิน แต่ตัวนี้บัดนี้ ตัวนี้ตัวใหญ่นี่ อันนี้บ่ฮ้อง นะครับบ่ฮ้อง กินหญ้าปกติกินน้ำปกติ บ่กระวนกระวาย บ่ปีนตัวอื่นพร้อม แต่น้ำเมือกออกตัวนี้ น้ำเมือกออก แล้วก็อวัยวะเพศเพิ่นบวมแดงนะครับ แต่บ่มีอาการอย่างอื่น คือบ่ฮ้องบ่บ่ฮ้อนว่าซั่นเถาะบ่ฮ้องบ่ฮ้อนนะครับบ่ปีนป่ายตัวอื่น แต่แต่น้องเศรษฐีเศรษฐีนี่ เศรษฐีนี่ฮ้อง แล่นนะครับปีนป่ายตัวนั้นตัวนี้ แต่น้ำเมือกบ่ออกนะครับข้อแตกต่างระหว่างสองตัวนี้คือ เศรษฐีน้ำเมือกบ่ออก แต่ปีนปีนตัวอื่นฮ้อง แล่นนะครับกระวนกระวายฮ้อนว่าซั่นเถาะ แต่ตัวตัวแม่ใหญ่นี่ บ่ฮ้อนบ่ฮ้องบ่กระวนกระวายบ่ปีนแต่น้ำเมือกออก น้ำเมือกออกหลายครับผมตัวแม่ตัวแม่ใหญ่นี่ ตัวแม่ใหญ่นี่ผสมสด ผสมเทื่อเดียวละผ่านเลยนะครับก็ติดมา ที่ผมจะบอกก็คือว่าการการเป็นสัดของงัวนี่เฮาต้องต้องสังเกตดีๆพี่น้อง มันจังบ่ได้พลาด เพราะว่างัวเป็นสัดต่างกันครับระหว่างสองตัวนี้ที่ผมบอกให้ฟังนี่แหละ เศรษฐีนี่ฮ้อง ปีนป่ายตัวอื่นนะครับ กระวนกระวายเพิ่นฮ้นนะแต่ตัวแม่ใหญ่นี่บ่ฮ้นบ่กระวนกระวายบ่บ่ฮ้องแต่น้ำเมือกออก เพราะฉะนั้นเราต้องต้องใส่ใจงัวเจ้าของพี่น้อง งัวอายุระหว่างสิบเจ็ด สิบแปดเดือนนี่ ระหว่างนี่งัวเริ่มเป็นสัดนะครับเริ่มจะเป็นสัด เริ่มจะเป็นสัดเราต้องเราต้องเวลาเราเลี้ยงเนี่ยเราต้องเบิ่งดีๆนะครับเวลาเราออกไปไปผูกไปทุ่งนา หรือจะอยู่ในคอกก็ตามนะครับถ้ามันได้อาอายุประมาณสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดเดือนเนี่ย งัวสาวนะครับส่วนมากจะเริ่มเป็นสัดกัน ต้องต้องเฝ้าสังเกตและอาการเป็นสัดบางตัวก็เป็นสัดเงียบนะครับ ออกแต่น้ำเมือกบ่ฮ้องบ่กระวนกระวาย หรือบางตัวก็กระวนกระวายน้ำเมือกบ่ออกฮ้องฮ้นนะครับ เพราะฉะนั้นต้องต้องสังเกตดีๆนะครับ ต้องมีอาการอย่างใดอย่างหนึ่งล่ะถ้างัวขึ้นนะครับถ้างัวถ้างัวเป็นสัด บ่แบบหนึ่งกับแบบหนึ่งนะครับให้เฮาให้เฮาจับสัด เมื่อเพิ่นเป็นสัดขึ้นนะครับ เฮาก็ รอให้เพิ่นสงบเด้ ให้เพิ่นลงคักๆให้เพิ่นนิ่งว่าซั่นเนาะให้เพิ่นให้เพิ่นนิ่งนิ่งก็คือว่ายืนยืนรอยืนนิ่งลักษณะของงัวยืนนิ่งก็คือ ถ้าเพิ่นเป็นสัดแล้ว แบบใดก็ตามนะครับแบบเป็นสัดแบบใดก็ตาม เพิ่นยืนนิ่งคือยืนพร้อมที่จะให้ตัวอื่นขึ้นขี่เพิ่นนี่ นั่นแหละถือว่านิ่งนะครับ เพิ่นนิ่งตอนใดเฮาก็เริ่มนับชั่วโมงนับเวลาตอนนั้นล่ะ นะครับแต่เฮาจะผสมนับไปเลยนะครับอย่างน้อยก็ สิบสองชั่วโมงเอาสิบ สิบชั่วโมงเป็นขั้นต่ำว่าซั่นเนาะนะครับ เฮาจังผสมนะครับสิบชั่วโมงเป็นขั้นต่ำเฮาจังผสม สิบชั่วโมงขั้นต่ำจังผสมให้เพิ่นยืนนิ่งยืนนิ่งอาการยืนนิ่งก็คือการ ยืนพร้อมที่จะให้ตัวอื่นขึ้น ขึ้นเพิ่นนะครับโดยที่เพิ่นบ่แล่นหนีนะครับ บ่ตกใจบ่บ่บ่กระโดดว่าซั่นเถาะยืนยืนยืนซื่อๆว่าซั่นเถาะให้เขาขึ้นโคมได้ตามสบายว่าซั่นเถาะอันนั้นคืออาการยืนนิ่งนะครับ นั่นแหละอาการยืนนิ่งเฮาก็ต้องนับจากอาการยืนนิ่งนั่นเด้ อาการของพร้อมผสมนะครับบ่แม่นว่า เพิ่นฮ้องเพิ่นฮ้นเพิ่นกระวนกระวายน้ำเมือกเพิ่นออกแล้วเฮาสิเอาหมอมาผสมเอาโตมาผสมนั่นบ่ทันแม่นปานใดครับผมนั่นบ่บ่แน่นอนนะครับเพราะว่าเพิ่นบ่ทันนิ่ง ต้องรอให้เพิ่นนิ่งคือให้เพิ่นยืนพร้อมที่จะให้ตัวอื่นขึ้นขี่ขึ้นโคมนั่นน่ะ เฮาจังเอาหมอมาผสมเฮาจังเอา พ่อพันธุ์มามามาผสมเพิ่นนะครับ แล้วบัดนี้ หลังจากที่เฮาผสมแล้ว นะครับ เฮาก็นับไปอีกจากจากมื้อที่เฮาผสมหั่น ไปอีกยี่สิบมื้อ หรือยี่สิบสองมื้อโดยประมาณครับผมแต่ส่วนมากก็ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองมื้อประมาณช่วงเวลาสามมื้อนี่นะครับ ถึงรอบรอบที่เพิ่นเป็นสัด สมมุติถ้าเพิ่นเป็นมื้อนี้นะครับมื้อนี้ วันที่ที่หยังไงสิบ สิบเก้าหรือยี่สิบมื้อนี้นะครับยี่สิบเนาะ เป็นยี่สิบมื้อนี้ก็นับไปอีก นะครับยี่สิบมื้อ คือวันที่สิบเดือนหน้านะครับ ครบยี่สิบมื้อ ถึงวันที่ยี่สิบเดือนหน้าแม่นบ่ มื้อนี้วันที่ยี่สิบอ๋อถึงวันที่สิบเดือนหน้านะครับ ถ้าเพิ่นบ่มีอาการกลับสัด ในรอบเพิ่นนะครับตรงรอบก็ถือว่าว่าผ่านไปหนึ่งรอบ แต่หนึ่งรอบนี่ก็บ่ทันแน่นอนพี่น้อง เฮาก็ต้องนับไปอีกนะครับสังเกตอาการไปอีก ยี่สิบมื้อ คือวันที่สิบเดือนหน้าเฮาก็นับไปอีกยี่สิบมื้อนะครับ วันที่สิบ ยี่สิบ สามสิบสิ้นเดือนหน้านะครับยี่สิบมื้อ เป็นรอบที่สองถ้ารอบที่สองเพิ่นบ่ขึ้นบ่กลับสัด เฮาก็ยังบ่ทันว่าแน่นอนนะครับบ่ทันว่าแน่นอน เพราะว่างัวบางตัวนี่รอบหนึ่งเพิ่นเพิ่นบ่ขึ้นเพิ่นก็ติด งัวบางตัวรอบที่สอง เพิ่นติดนะครับงัวบางตัวรอบที่สามเพิ่นติดแล้วบัดนี้งัวบางตัวนี่รอบที่หนึ่งขึ้นนะครับกลับสัด รอบที่สองกลับสัดรอบที่สามกลับสัดก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเราก็อย่าเพิ่งเพิ่งดีใจว่า เพิ่นบ่เป็นสัดในรอบที่หนึ่งรอบที่สองรอบที่สามหรอกงัวเราจะจะผสมติดบ่ทันแม่นนะครับผม เพราะว่ามันสองเดือนอยากให้แน่นอนก็ต้องสามเดือนครับผมสามเดือนขึ้นไปนะครับสามเดือนขึ้นไปคือเก้าสิบมื้อนะครับเก้าสิบมื้อ เก้าสิบมื้อนี่ถ้าเพิ่นบ่กลับสัด ก็ถือว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่าเพิ่งให้ให้เปอร์เซ็นต์หลายนะครับแต่ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าหลาย ถ้าเราอยากรู้ก็ต้องไปให้หมอมามาตรวจเบิ่งนะครับมาล้วงเบิ่งมาซาวเบิ่งก็ได้นะครับขั้นตอนมัน อันนี้เราจังบ่ได้เสียเวลามาจับสัตว์ใหม่เราจังบ่ได้เสียเวลา มาสังเกตอาการใหม่บางคนนี่เลี้ยงตามธรรมชาติครับผมปล่อยเลยตามเลยตามท้องนา บ่ฮู้ว่าสิขึ้นสิลงยามใดก็บ่ฮู้ให้เพิ่นผสมกันเองขึ้นกันเอง นะครับอันนั้นเลี้ยงตามบ้านนอกตามภาษาที่ว่า แล้วแต่สิขึ้นสิผสมกันเองว่าซั่นเถาะนะบ่ค่อยสนใจได้ก็ได้บ่ได้ก็บ่เป็นหยังอะนะ อันนั้นก็ มันก็เป็นการเสียเวลาแต่ถ้าเฮาเลี้ยงบ่อยากให้พลาดนะครับ เฮาก็ต้องสังเกตอาการ งัวเป็นสัดดีๆงัวเป็นสัดจับสัดดีๆนับวันนับ เวลาดีๆจังบ่เสียเวลาคือตัวนี้แหละครับนี่เทื่อเดียวนะครับเทื่อเดียว จับสัดขึ้นแล้วก็ เพิ่นยืนนิ่งแล้วก็นับชั่วโมงนะครับ ก็เอาพอมาใส่เลยเอาพอมาผสมเลยนะครับ ก็ติดนะครับถ้าแม่นผสมสดนี่ก็ สี่ห้าชั่วโมงถ้าเพิ่นนิ่งแล้วก็ใส่ได้ครับผมผสมได้นะครับแต่เฮาจะผสมเทียมก็ยังกี่ไร่ก็ให้มันได้จักสิบชั่วโมงก่อนสิบเอ็ด สิบสองชั่วโมงขึ้นไปว่าซั่นเถาะ ผสมผสมเทียมนะครับ มันจังสิบ่ได้พลาดนะครับผม มันจังสิบ่ได้พลาดจังบ่ได้เสียเวลา เอามาแนะนำกันครับพี่น้อง สาระเล็กๆน้อยๆนะครับพอเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่ เลี้ยงงัวนะครับผมผู้ที่มีงัวผู้ที่สังเกตอาการของงัวนะครับผู้ที่ซื้องัวมาเลี้ยงและสังเกตอาการงัวเป็นสัดว่างัวสาวช่วงอายุ สิบเจ็ด สิบแปด เดือนเนี่ยเพิ่นเป็นสัดเป็นจังใดนะครับผมอืมบางตัวตามที่ผมบอกนั่นละคือน้องเศรษฐีนี่กับแม่ใหญ่นี่เป็นสัดต่างกันเศรษฐีเป็นสัดเพิ่นฮ้องเพิ่นห้นนะครับผมน้ำเมือกบ่ไหลนะครับปีนป่ายตัวอื่นแต่ว่าตัวใหญ่นี่ตัวแม่เพิ่น บ่ฮ้องบ่ห้นนะครับ บ่ปีนป่ายแต่น้ำเมือกเพิ่นออกน้ำน้ำเมือกเพิ่นไหลนะครับเพราะฉะนั้นต้องสังเกตดีๆครับผมว่าเป็นสัด ต่างกันนะครับบ่บ่บ่เป็นคือกันเสมอไป ฝากพ่อแม่พี่น้องเอาไปสังเกตเบิ่งครับผมนั่นแหละตามที่ผมบอกมานี่เป็นประสบการณ์ครับผมประสบการณ์จริง ให้ให้พี่น้องเอาไปเอาไปสังเกตเอาไปพิจารณาเบิ่ง นะครับแล้วบัดนี้น้ำเมือกน้ำเมือกหลังจากที่เฮาผสมล่ะ มันก็ออกเป็นปกติแล้วพี่น้องนะ เพราะว่าเฮาคือ ว่าง่ายๆก็คือคนเฮานี่แหละคนเฮาคนเฮาเนาะยามผสมไปเนี่ยมันก็ออกมาคือกัน มันก็ตัวเดียวเท่านั้นแหละเข้าไปในมดลูกนะตัวเดียวเข้าไปในรังไข่ที่ไปเจาะไข่ของเขาได้ก็ตัวเดียวตัวที่แข็งแรงที่สุดตัวที่บ่แข็งแรงก็ถืกขับออกมางัวก็คือกัน นะสองมื้อก็ออกมาสามมื้อก็ออกมาบางตัวเป็นอาทิตย์ก็ออกเมือกนะครับหลังจากที่ผสมบางตัวเป็นอาทิตย์ก็มีสิบกว่ามื้อก็มีเพราะฉะนั้นก็บ่ต้องไปวิตกกังวลนะครับผมเรื่องน้ำเมือกออกเป็นเรื่องปกตินะครับ ก็เลยนำมา บ่ได้ บ่ได้ลงคลิปหลายมื้อครับผมก็เลยพามาเบิ่งพามา รับรู้รับฟังครับผม สาระเล็กๆน้อยๆนะครับ สาระเล็กๆน้อยๆสำหรับพอจะได้เป็นอัน ความรู้ในการที่จะนำไปสังเกตงัวเจ้าของครับพี่น้อง มันจังจะบ่ได้พลาดจังบ่ได้เสียเวลานะครับเดี๋ยวเดี๋ยวถัดแม่ใหญ่นี่เพิ่นออก ออกลูกละผมจะ มามามาถ่ายทอดสดให้ฟังนะครับพามาเบิ่งเพิ่นออกลูกนะครับ จังใดผมก็ฝาก พ่อแม่พี่น้องเด้อครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมเนี่ยฝากกดติดตามให้ผมเนี่ยครับผมกดกระดิ่งนะครับเพื่อผมมีคลิปใหม่ๆจะมานำเสนอนะครับเพื่อเป็นสาระประโยชน์เล็กๆน้อยๆนะครับผมมาแบ่งปันกัน เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆมาแบ่งปันกันนะครับสำหรับพี่น้องผู้ที่มี อาชีพนะครับผู้ที่มีความฮักก็ได้ ในการเลี้ยงงัวนะครับผม แบ่งปันกันความรู้ครับผมวิถีชีวิตชาวบ้านครับผมอีสานบ้านเฮา จังไดก็ฝากกด ติดตามผมในเด้อครับผมเพื่อมื้อหน้ามื้อหลังผมมี สาระ ดีๆก็จะได้นำมาถ่ายทอดให้รับชมรับฟังกันครับผมจังสำหรับมื้อนี้ก็ขอ ยุติไปเพียงแค่นี้ก่อนครับผม สวัสดีนะครับผมสวัสดีครับ